ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาปลา <laughs> วันนี้ครับมาหมายเก่าหมายแก่หมายดั้งหมายเดิมสมัยทำคลิปแรกๆครับ ก็ เอ่อเป็นหมายที่พอมีตัวยิงนะครับ แต่เป็นหมายที่ไม่เคยเจอตัวใหญ่เลย <laughs> ไซโลไซอะไรไม่เคยเจอแล้วเจอแต่ไซประมาณนี้ครับ แล้วก็พอมีตัวให้ยิงอยู่ก็พามาทัวร์ น้ำก็ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่เลย ใสครับใสๆขุ่นๆใสๆแปลกๆใสๆแบบ ใสเห็นตัวปลาครับ แต่เขาไม่ได้ใสจัดนะครับ ใสออกแดงๆครับ ก็นั่ง รอชมนะครับ ก็น่าจะมีตัวครับ ตัวให้ยิงกัน แต่ไม่น่ามีตัวใหญ่ครับ ดูจากหมายแล้ว ก็เอาครับไม่เป็นไร ค่อยๆขุดกันไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวติดตามรับชมครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัว <laughs> มีเวลาประมาณ สามสองชั่วโมงกว่าๆครับ โอเค ก่อนไปรับลูก ครับผม เพียบเลยครับปลา แต่บังเหลี่ยมนะครับตอนนี้ ต้องขยับ เหลี่ยมหน่อย หาตัวใหญ่เข้าหน่อย ทะลุช่องไปเลยครับ ทะลุช่องไปเลยครับ โดน ทะลุช่องไปเลย โดนนี่โดนแน่ๆครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับฝ่ามือ เก็บแต้มครับ นี่ครับโอ้ย โอ้ย นั่งครับเหนื่อย ตัวไม่ใหญ่แต่ได้กิน ครับ เข้านี่ครับ ตัวกำลังทอดครับไม่เป็นไรเก็บ สวยหรูครับ เดี๋ยวสักครู่ นี่ครับ เฝ้า ไป จัดก่อนครับหนึ่งแต้ม <laughs> เราดูครับเรารับชมตัวต่อไปครับ โดนนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับแต่โดน เก็บแต้มครับ นี่ครับ ไซส์เดียวกันเลยครับเกือบฉีกแล้วครับ เกือบฉีกแล้วโดนบนครับ ก็หมดเวลาครับวันนี้ <laughs> ได้ยิงไปประมาณสามสี่สาม สามที่สี่ทีครับสี่ที ได้ปลาสองตัวก็อีกสองตัวอีกสองทีก็ว่าวไปครับไม่โดน มันขึ้นมันอยู่ลึกครับกะไม่ถูกอยู่ ลึกเลยแหละกะเผื่อใต้ท้องไว้ประมาณคืบกว่า ยังข้ามหัวแล้วก็เลยว่า ไม่เป็นไรช่างมันวันอื่นค่อยมาเฝ้าต่อครับ โอเคก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมครับกดติดตามช่องนะครับ กด ซับสไครบ์ ช่องนะครับกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็จะมีคลิปนะครับยิงปลา คลิปหาปลาอย่างอื่นบ้างเป็นบางโอกาสก็โดยวิธีโดยวิธีการอื่นๆครับเป็นบางโอกาสก็แต่ส่วนมากจะยิงปลาแหล้วครับท่านผู้ชมก็ มันอ่าเขาเรียกอะไร อ่าเป็นหลักๆครับยิงปลาเป็นหลักๆโอเคคลิปนี้ก็ ลงไปสรุปยอดครับไปดูขนาดตัวปลาข้างล่างอีกทีนะขออนุญาต ลงต้นไม้ก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวปืนก็ส่งลงมาก่อนครับ หนึ่งสองสามฟึบ นู่นเลยครับ <laughs> แต่คนคนไม่ลงตาปืนนะครับก็เดี๋ยว <laughs> ค่อยๆไต่ลงครับโอเค ก็ตัวปลานะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝ่ามือครับปลาจานครับปลาจาน ครับก็พอดีจานครับปลาตัว <laughs> ได้ครับตัวละมื้อสองมื้อครับก็ได้แล้วสำหรับวันนี้โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ